สวัสดีครับ 12 สิงหาคมครับ วันนี้ครับ วันนี้ก็เอาเด็กๆทั้ง 11 ตัวนะครับ มาซ้อมนะครับ วันนี้ยืดระยะออกมานะครับ เป็น ด้านหลังของวัดม่วงอ่างทองนะครับ ระยะทางอากาศก็ราวๆ 90 กิโลเมตรครับ เดี๋ยวให้ดูครับนี่ครับ วัดม่วงอ่างทองครับ ระยะอากาศไปถึงบ้านผมก็ราวๆ 90 กิโลเมตรครับ ตอนนี้ก็ มาถึงได้สักพักครับ ก็ ให้นกกินน้ำกันก่อน นะครับ เอ๊ะนี่เป็นกี่โมงเนี่ย อ๋อ 7:17 นาทีแล้วนะครับ ให้นกกินน้ำกันก่อนครับ ก็ออกจากบ้านมา ตี 5แก่ๆ ออกสายไปนิดนึงครับ แต่ว่าที่กรุงเทพมันฝนตกครับ ก็เลยออกสายนิดนึง เมื่อวานนี้ซ้อม 44 กิโลนะครับ ก็มี เพื่อนๆถามมาว่าจะน้อยไปไหม จะแข่ง 300 โลนะ ซ้อม 44 กิโลจะไหวไหม เมื่อวานผมก็บอกไว้นะครับว่าผมไม่อยากกระชากระยะนะครับ ก็คือว่า ต้องค่อยๆเลื่อนสเต็ปไปนะครับ เพราะว่าการซ้อมนกมันหมายถึงการทำให้นกเนี่ยเตรียมตัวที่จะบินได้ระยะไกลนะครับ ไม่ใช่ไป ถ้าเราไปกระชากมันเนี่ย บางทีมันเหมือนแบบ ไปเร่งให้เกิดปฏิกิริยาได้เสียเร็วขึ้นนะครับ คือว่าอยู่เป็นอยู่หายเป็นหายอะไรเงี้ย บางคนเขาก็ใช้ทฤษฎีนี้นะครับ แต่ผมจะใช้ทฤษฎี ค่อยเป็นค่อยไปครับ ค่อยเป็นค่อยไป วันนี้ก็มา 90 กิโลครับ วัดม่วงอ่างทองนะครับ นี่ก็ให้นกกินน้ำกันอยู่ครับ ก็ เบียดเบียดกันอยู่นิดนึง ก็มีไอหัวแดงครับ ยังบาดเจ็บอยู่นะครับ แล้วก็ ส่วนไอ690ก็เช่นกันนะฮะ ชนมานะ ไอหัวแดงนี่โดนหนังกระติกยิงนะครับ แต่ว่า คือเราก็ยังไม่รู้ว่าอีก3วันเนี่ยมันอาจจะโอเคนะดีขึ้น แต่ถ้าไม่เอามันมาซ้อมเนี่ยก็แปลว่าสละสิทธิ์มัน คือผมก็ไม่ได้อยากสละสิทธิ์มัน เพราะผมดูว่ามันก้ำกึ่งมากๆเลย ยังไงก็ซ้อมไว้ก่อน อย่างแย่ที่สุดก็คือว่ากลับช้าหรือกลับวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่ามันคงไม่ถึงขั้นหายแน่นอนฮะระยะประมาณนี้นะครับ คือ สภาพมันก็ยังพอไปไหวอยู่นะครับ เช้าวันนี้ก็ยังไม่ค่อยไม่มีเพื่อนๆมาชมไลฟ์อยู่2คนเนาะ <laughs> เป็นเช้าวันหยุดนะครับ ก็อาจจะเดินทางหรือพักผ่อนกันอยู่กับบ้านนะครับ อาจจะยังไม่ได้โทรศัพท์และยังเช้าตรู่อยู่ด้วยนะครับ เอาละครับ ผมก็ให้นกมันกินน้ำเนี่ยราวๆสัก 3-4 นาทีแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เตรียมน้ำมาให้มันกินกันครับ มันก็ กินกันละ เดี๋ยวก็จะเอาน้ำออกละ แล้วก็จะให้มันได้อยู่กว้างๆอีกสักแป๊บหนึ่งครับ ให้มันจะได้อยู่ในที่กว้างๆอีกแป๊บหนึ่ง เทน้ำทิ้งก่อน แล้วก็เก็บไว้ในรถ เดี๋ยวลืมวางไว้ข้างล่างนะ เดี๋ยวลืมครับไม่ได้ครับ เอาละครับ ก็ใกล้จะได้เวลาแล้วนะครับ วันนี้ก็ยืดระยะเวลามาจากยืดระยะทางนะครับ เมื่อวานนี้ 44 กิโลอยุธยา วันนี้ก็ 90 กิโลวัดม่วงอ่างทองนะครับ ก็ หวังว่าพวกมันจะ ทำได้ดีนะครับ วันนี้ ก็ต้องลองดูแล้วครับ <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ ก็ต้องลองดู 7:21 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราอีกสักแป๊บหนึ่งครับ ก็ PRP ก็จะแข่งจุด 300 กิโลเมตรนะครับ ใน วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็วันเสาร์เราก็จะขึ้นนกกันที่บ้านพี่จอร์จเอทีมินบุรีนะครับ แล้วก็ ท่านที่สนใจ PRP เนี่ยนะครับ สามารถที่จะ เข้าร่วมการแข่งขันได้เลยนะครับ เราไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรมากนะครับ เพียงท่านแชร์ตำแหน่งที่ตั้งกรงของท่านนะครับ ด้วยแอปพลิเคชัน Line นะครับ แอดไลน์มาก่อนก็ได้นะครับ แอดไลน์มาที่ผมนะครับ ผมก็ใช้เบอร์โทร 089-169-1598 นะฮะ แอดไลน์มา แล้วก็ทักผมมานิดนึงครับว่า ขอเข้าร่วมกลุ่ม LINE PRP เพื่อแข่งขัน PRP ในสายอีสานเดือนธันวาคมนี้ หรือจะเป็นสายใต้นะครับ เรา PRP จะมีสายใต้ในเดือนเมษายน 2564 นะครับ ก็สนุกแน่นอนครับ เพราะว่า เพื่อนๆหลายๆคนนี่ก็คึกคักเตรียมตัวกันน่าดูเลยนะครับสำหรับสายใต้นะครับ แล้วก็จะเป็นการทดสอบนกที่ผมบอกได้เลยว่าเป็นเส้นทางการแข่งขันที่เร้าใจมากๆเลยล่ะครับ คือ สตูลนะครับ เราจะไปถึงสตูล 700 กว่ากิโลนะครับ รวมๆ 800 ครับ ถ้าไม่ตัดทะเลนะครับ ถ้าไม่วัดระยะทางแบบตัดทะเลนะครับ ผมว่าต้องมี 800 กว่านะครับ แต่ถ้าวัดแบบ ไม่มี breaking point เลยก็คือว่าวัดตรงเลยจากสตูลถึงกรุงเทพมัน 700 กว่า ก็สนุกแน่นอนครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเตรียมตัวนกได้เลยนะครับ นก ที่บินระยะไกลขนาดนี้ได้นี่ต้องมีอายุนะครับ นกอ่อนๆอาจจะยากนะครับ ต้องใช้นกที่มีอายุนะครับ เตรียมตัวกันได้เลยตั้งแต่ตอนนี้นะครับ หรือท่านจะเอานกเก่าๆ นกที่ท่านมีอยู่แล้วนี่ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงปี 2021 หรือ 2020 นะครับ ปี 2017 18 19 15 อะไรแข่งได้หมดนะครับ เราไม่จำกัดนะครับ PRP แล้วก็ เรามีถ้วยรางวัลนะครับ ที่สนับสนุนโดยคุณเพิ่มศักดิ์สิงห์สมบุญนะครับป๋าเพิ่มศักดิ์นะครับ ก็ ให้การสนับสนุนกลุ่ม PRP นี่อย่างดี ตลอดมานะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ฤดูการแข่งขันที่แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณป๋าเพิ่มศักดิ์มากๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกที่สนใจนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรสาครสมุทรสงครามชลบุรี8ริ้วฉะเชิงเทรานี่แข่งได้หมดนะครับนครนายกลพบุรี เรายินดีต้อนรับนะครับ เรามีระบบ อัตราชดเชยเวลาสำหรับกรงที่ต้องบินไกลกว่านะครับ จังหวัดไหนๆก็แข่งได้นะครับ ขอ แต่ว่า คงไม่ใช่แข่งอีสานแล้วอยู่นครราชสีมานะครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน เป็นระยะทางที่แตกต่างกันมากเกินไปนะครับ ถ้าท่านมาขึ้นนกเราอาจจะให้ท่านร่วมแข่งขัน แต่ว่าขอแยกการตัดสินออกนะครับ ขอให้เกาะกลุ่มในระยะไม่ห่างกันมากนะครับ พอแล้วนะครับ คือถ้า แข่งอำเภอหนองบุญมากนครราชสีมาแล้วท่านอยู่โคราชเนี้ยคงจะแตกต่างกันเยอะเกินไปนะครับ กับกลุ่มทางกรุงเทพนะครับ ก็ต้องขอ สงวนสิทธิ์ตรงนี้นิดนึงนะครับ พิจารณาตามความเหมาะสมนะครับ อย่างน้อยๆ100 กิโลในเส้นทางเดียวกันเนี่ยนะครับ ยังพอไปได้นะครับ คืออย่าให้ต่างกันมากเกินไปนะครับ เพราะไม่งั้นการแข่งขันมันไม่สนุกนะครับ มันไม่สนุกไม่สูสีนะครับ ยังไงก็ถ้าท่านจะ รวมตัวกันมาท่านอาจจะอยู่โคราชแล้วมี 4-5 กงเนี่ย ผมก็ยินดีนะครับ ก็อาจจะแยกให้ท่านตัดสินกันเองได้นะครับ แต่ในส่วนของกรุงเทพนี่อาจจะต้องของด ให้เราจัดกลุ่มเฉพาะกรุงเทพไว้ก่อนกรุงเทพนนทบุรีปทุมมันยังอยู่ ในบริเวณเดียวกันนะครับ อะไรทำนองนี้นะครับ เอาละครับ 7:25 นาทีแล้วครับ ผมว่าผมได้เวลาที่จะปล่อยนกแล้วครับ 7:25 นาทีนะครับ 7:25 นาทีวัดม่วงอ่างทอง 90 กิโลเมตรทางอากาศนะครับ เอานี่ก็26แล้วครับ เอาละครับ ผมจะปล่อยแล้วนะครับ 11 นักบินของผมนะครับ ให้ออกจากกรงนะครับ 11 ตัวไป 11 ตัวไปแล้วครับ ไปแล้ว 7:26 นะครับ 7:26 ออกตัวกันไปแล้วครับ ไปแล้วครับ มุ่งหน้าไปทางตะวันออก โอ้ยมันแม่นเว้ยเฮ้ยไปตะวันออกเลยครับ ลงใต้ครับ แม่นแม่นครับ แม่นแม่นถือว่าใช้ได้เลย ไปเลยครับ ตะวันออกเฉียงใต้เลยครับ มุ่งหน้าไปเลยครับ ตอนนี้ ไปเลยครับ ถูกต้องนะครับ ทิศทางครับ ทิศทางถูกต้องครับ ผมยังเห็นมันอยู่นะครับ ไม่วนนะครับ มีไปตีโค้งตรงนู้นนิดนึง ตีโค้งกลับมาหน่อยนึง ตีโค้งกลับมานิดนึงครับ แต่อ้าวมีฉีกออกไปตัวหนึ่งใครวะ เฮ้ย มันฉีกออกไปตัวหนึ่งเลยครับ โอ้แปลกๆอ่ะทำไมอ่ะ ผมเห็นมันเหมือนมัน ฉีกออกไปเลย ไม่รู้ว่านกวัดมันมารวมอยู่ตอนแรกหรือว่ายังไงฉีกลงไปเลยอะครับ เหมือนลงเกาะเลยฉีกออกไปตัวหนึ่ง ไปวนอยู่ครับ ไปวนอยู่ ผมยังเห็นนะครับ ตาเปล่าผมยังเห็นอยู่ แต่ว่า ทิศทางนี่ก็คือวนแบบมุ่งลงตะวันออกเฉียงใต้อะครับ แต่จำนวนนกนี่มองไม่เห็นแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ตัวนะครับ แต่ว่าก็ยังเกาะกลุ่มกันไปอยู่ แต่เมื่อกี้มันมีฉีกมาตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันเป็นนกวัดไปรวมหรือว่ายังไงไม่รู้ โอเคหายไปแล้วครับ หายไปแล้ววัดม่วงอ่างทองนะครับ เดี๋ยวเก็บตะกร้าก่อน โอเคครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ